กินบ่
<laughs> เมียถามว่าอิ่มบ่ ตอบเลยว่า เกี้ยงแอแซ สวัสดีครับ ใหม่ บ้านนาครับ
สวัสดีค่ะ
กินข้าวครับกินข้าวนี่มันจะเลิกการงานเสือบ่เปลี่ยนดอก กินน้ำกันครับกับใบมะตูมเนาะเฮ้ยเดี๋ยวก็
ใบมะตูม
ใบมะตูมกับก้อยข้าวมันนี่ก้อย บ่ได้เฮ็ดเองดอกครับก้อยซื้อเขาเจ้า 60 บาท
ก็อีกใบหนึ่งเขาเอิ้นหยังวะ
เขาเอิ่นยังเราบ่ฮู้หรอกครับผักกะหลายอยู่ครับ
ใบมะตูม
มีแนวกินสมพร้อม <laughs> มะม่วงดองครับ ตุ๋ยกับ เกี๊ยวปลาแดกเนาะ
อืม
น้ำแจ่วก็เหรอ เรื่องน้ำย่อยก่อน ตรงหน้าเพิ่งหั่นไปครับคักอีกแล้วเพิ่นกินเยี่ยมอย่างเนี้ย
อืม
ครับเฮียสามคำแหลกแหกมันเพิ่นก็ได้
หัวปาก
วันนี้แบบ เจาะเนี่ยครับ มาลายมัน กินซ้ำนี่พอในนอนในยูซะ แซ่บครับ ของบอกของหวานอยู่ใจหลายครับมันนี่หลายแนวกิน มากินน้ำกันครับ ชัดแล้วฟังข่าวข้าวอยู่ข้างหลังหมดแล้วครับ ฟังเอา
กระเทียมเป็นกระจาด
ขอโทษนะครับทุกคนบ่กินเนื้อกินอย่างไร มันแซ่บ
ก้อยเลือด
ไปเลือก บ่ขมครับ
ลาบเลือด
ผมไม่ยอมบ่กินขมครับ แต่ผมแต่อย่าง แต่ก็ต้องตามใจเพิ่นครับเพิ่นกินขมบ่ได้เพิ่นซื้อมาเพิ่นกินบ่ได้สำหรับเสียทิพ กินน้ำกัน
เสียรสชาติจะขม
มักไผมักมันคือว่าแหละครับ แต่ผมจัดได้เสมอครับ ในพระโตเขาว่าไม่ครับ ว่าโจ๊กแก้วยังดี มันจับกินนัว กระเทียมยำพ่อ เอามันเป็นกระตา หอมแดงก็มี
อืม
กินเนื้อกระเทียม ก่อย แก่ข้าว ของบอกข้าวบุ๋ง นำกับก้อยคือเก่า
ให้บะมะคั่วเพิ่นให้
หมูตัวแถมหลับ ไปสองอันหน่วยหนึ่งครับก่อนงาน
อืม
เจ้าแถมให้
อิหยังกระแพง
หนึ่งกระแพงมีแตะเขาละถือโล6
ผักชีก็มี
บาทคือว่า เป็นหน้าเบิดปีขายเขาโล6 บาทก็อยู่อย่างนะครับ
จังว่าเนาะ6 บาทเฮ็ด
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าล้างกดล้างแข็งเบิด
จนเจ็บกระดูกกระเดี่ยว
บอกกุ้มครับบอกกุ้มมันไหล จงกินเองเหรอผมส่ง อย่างเดียวครับมันอย่างเดียวก้อยอย่างเดียวกินแล้วก็นอน ก้อยนอนก้อนน้อย
เราจะตำแจ่วไว้กินกับใบมัน ถั่วไปบ่
ผักชีลาวก็เลือกเออเหอะ
มันเหี่ยว
เหี่ยว ตอกแตงกับแตงแก่ งงงอ ผักอย่างนี้
กันจอง
ผักกันจอง ผมมีตำหุ่งครับมันนี่ มันบ่ได้ตำครับ ถ้ามีตำหุ่งก็สิเรียกอีกแบบมันมีพริกโดดเนาะ
อืม เนี่ย โดดบันได
โดดมาแล้วหนึ่งหน่วยโดดมาแล้ว
บ่คิดอยากตำบักหุ่งเพราะว่ากินไปแล้ว
หอม หนึ่งหน่อยก็กัดครับ ไปหอมไปหอมกับครับ
อืม
น้ำมันโหลดครับ
ถ้าก้อยต้องเผ็ดเนาะ แต่ว่าบ่ กินเผ็ด
ไปแล้วกับแสบท้องเอาละ
จั่งเข้า
ถ้าก่อยเงินต้องเพชรนะ ของกับขัวสวยไหม
บ่เป็นหยังก็คือบ่ใส่พริก ขั่วให้มันเผ็ดโลดวะ หรือมันบ่เข้าวะ
ถ้าเจียบางคนเขาก็กินเผ็ดครับ
อืม
เขากินเผ็ดเขาเลยรู้สึกว่ามันแตกต่าง
แม่นบ่
ผสมกับน้ำมะนาวไป
อืมต้นบักใหญ่น่ะ ใบงามเลย
เลือร้ายขนาดครับ มันถือฝน มันเล่นใหญ่ขึ้นข้างแน่พระเจ้าเก็บมาฝากครับเห็นมากินแซ่บ
ทั้งเด็ดทั้งขึ้น
<laughs> เดี๋ยวแทงแตก ม่วง กับปลาแดก ครับ ใช่ปะ
อืมกินข้าวหรือกินแจ่วบัดนี้
กินกับกันไปโหลดผมกินน้ำขาวกินน้ำเจียว
อืม
ก็แซ่บอีกแบบ แก้วน้ำแก้วแห้งก็มี
เขาเอิ้นพริกผง
บอก พริกผงเอา
อืม
พริกผงพริกผง
แนะนำก็ไม่ถูก ฮะ
<laughs> อันแก้วก็คืออย่าง น้ำแก้วเจียวเจียวเจียว เว้าเรื่องเขามันถือมันจบอยู่เนาะ
อืม
กาปุ๋ยกับแพง
ค่าจ้างก็แพง
มันคือแตะกอนนะ แตะกอนเราแห้งซอยกัน
นะ หน้าก็หลายทง กิโลละ6 บาทโอ้ย ไปเลี้ยงไก่เลย ไปกินเอง
ก็คือเลี้ยงไก่กับไก่ก็เจ้า
ยังสมบูรณ์หลายไก่ถูกลัก
ไก่ก็เจ้าก็ร้อยหลักครับเพิ่นล่ะ เข้าจาน รู้ไหมทำไมเข้าจาน เพราะนางไม่ได้หุงข้าว
เอาไม่ได้อุ่น
ไม่ได้อุ่น ต้องปั้นแน่นๆแล้ว
นอนหลาย
อันนี้ก็บ่ค่อยเข้ากันไปเลยเนาะ
อืม
กะหล่ำกับลาบก้อย
หรือว่าบ่ได้นอน หรือว่านอนเปรบ่ ปวดหัว
วันนอนเปรครับดูคุณ นอนทั้งวิ่ง
นอนเปรเลยปวดหัว
ปวดหัวครับ
โอ้ยปั่นจังใดก็บ่เหนียว ข้าวมันจาน
เหตุผลที่เธอ
ข้าว
ทำให้ข้าวจาน
เหตุผลของคนขี้เกียจ
นี่แหละ ก็ต้องกินอย่างนี้นะครับ
บ่แม่นขี้คร้านดอกมันค่ำไว มันมืดไว ยอดอ่อน อร่อย
มันโดนกินเทียครับไม่ได้กินดูหรอก
กินดูบ่ได้ดอก ไม่ใช่
ไม่อย่างนั้น กินดูบ่ได้เพราะมันไม่ตื่นมันแสบ
ตอนแรกว่าสิลวก ก้านจองบ่ลวกหรอก
ลวกอย่าง คือเทียมักอย่าง
อืม
หอมแซ่บ
บ่ได้ดังไฟเนาะ
มากินซุปมะเขือโดนเติบอ่ะ
เออซื้อมาแล้วเมื่อคืนนี้ เออลืมว่ะตอนแรกว่าสิสุกบ่ ของตู้เย็นหลายโพด
มีผักแพรวบ่ล่ะ
เฮ้ยต้องใส่
ผักแพรวเนี่ย
ใส่พวกเสริมเอาเออ เพื่อนข้างๆบ้านมัน <laughs> คือมันตายก็ไปแล้ว
มันปูเบิดหรอวะ มองปูก็ไม่กินครับ กินข้างบ้านเนาะ
ต้องปลูกหรอก ขอเขาคืน มันจะสิได้เกิดยอด งาม ผักผงชูรสมันก็หลายเด้อ
ถือฝน
อืม
คณะเม็กซิโกเม็กซิกัน มันต้องฝน แฮะแหนเอารถกระเทียมก็ได้
จำแนง
กระเทียมโทน
อืม
อ๋อ แจ่วก็อยากเขาก็อยาก
มะม่วง มันก็มะม่วงม่วงมัน
ผสมมันนะครับ
หวานเหรอ
มันสมก็เลยไปดองเจ้าไหมาคือกันครับ ของกินกันมีแต่ข้าเจ้าไหมา
ของฝาก
ของฝาก ของฝากจากเชียงราย มะม่วงยังกับดอง เนอะคือเทียขึ้นมาปอกเปียก ปั่นบ่ได้แล้วคุณนาย
นี่ลองปอกเปลือก
คือเทียคือปอกเปลือก
เขาสิปอกให้หน่อย
<laughs> บางคนว่าเปลือกมันเหนียว
มะม่วงดอง อืม ที่ว่าที่ซื้อต้มแซ่บมา
เรียกว่าจะเอาอยู่ ต้มแซ่บ
คันค่ะ
กับบ่มีคนหลายหรอกร้าน เป็นบางร้านบางร้านใครจะแวะถึงร้าน
เอาร้านเลย เอาร้านนั้นนะร้านก่อนนะ
ร้านถัดมาจากโรงใหม่หน่อยนึง
ต้มยำนะ ร้านเคยซื้อนะบอก
ร้านมะแขวนั่งกินดูดู
อืม แต่เชื่อมันหุ้นเหรอ
ยังที่เผาขูดแล้วล่ะ
ฮะ กินบ่
<laughs> เมียถามว่าอิ่มบ่ ตอบเลยว่า เกี้ยงแอร์แสบบ่อิ่มก็ต้องสั่ง <laughs> ไป
บิมกับไปซื้อเอา
บ่
ร้านค้าเยอะแยะ
บ่แบ่ง
เราก็ต้องแบ่งมัน
เอาเขาเสียเอาม้วนนี่ครับตัวหาตัวให้มันเบิดแล้ว
วางลงก่อนจะกินผัก ก่อนซ้อนผัก
ขูดเอาเบิดจะได้
คิดน้อยเลย
จุ่มหน่อยก็ใส่เรียบร้อยครับ
บ่
2 ปีแล้วเกี้ยงแอร์แสบ
อืม มันก่อยกับขนมจีนด้วย
ราคาคือ
อ้าวหูดับ
จัดให้เบิด
หูดับหูค้าง
มันดับนะ เบิดอีนี้แล้วครับแอร์แสบ
อืม
จังสี่จังสี่แซ่บหลายจังสี่แซ่บหลาย เบิดแอร์แสบ ยัดผักลงหลายคำสุดท้าย อันที่โจทย์ คำสุดท้าย การเห็นนัก
อืม
ครับครับ
แซ่บ
ครับครับ หลังข้าว หรือก็ข้าม หอม สวยงาม ครับ มาตามคลิปนี้ครับ ทำนี้นะครับ เบิดเกี่ยงทุกอย่างครับเหลือแค่นี้เริ่มกินเลยครับคลิปหน้าพอกันไหมครับ กับการกินอยู่กับเมีย
อืม พริกกระเทียม
คือเราสูตรหุ่นกระเทียมออกหูคนแล้ว
พริกกระเทียม ออกหู
ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับ กับช่องมาเลยนะ กินง่ายอยู่ง่าย มันผมนี่แหละ คลิปนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ
ครับ
เผ็ด